อยากผอมให้เลิกคำนวณแคลอรี่ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ Food doctor นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยหมอแบงค์จะมาบอกทุกคนครับว่าทำไมเราไม่ควรคำนวณแคลอรี่และจริงจังกับเขาขนาดนั้นครับ ถ้าคุณอยากผอมระยะยาว ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆเนี่ยอย่าลืมกด add ไลน์ at food doctor หนึ่งเอาไว้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ เวลาที่หมอแบงค์มีคลิปดีๆเนี่ยจะส่งตรงไปยังมือถือของคุณได้เลยครับ คุณเคยได้ยินทฤษฎี calorie in กับ calorie out ไหมครับ calorie in calorie out มันหมายความว่ายังไงหมอแบงค์อ่ะมาดูกันครับ ในโลกข้างนอกครับ ถ้าคุณเรียนเรื่องลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะต้องอธิบายทฤษฎีนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าแคลอรี่ขาเข้าร่างกายเท่ากับขาออก น้ำหนักคุณจะคงที่ครับ ถ้าแคลอรี่ขาเข้าคุณน้อยกว่าขาออก น้ำหนักคุณจะลดลงครับ แต่ถ้าเกิดว่าแคลอรี่ขาเข้าคุณเนี่ยมากกว่าขาออก แปลว่าไขมันก็จะสะสม น้ำหนักคุณก็จะขึ้น อันนี้ที่คุณเคยได้ยินมาจริงไหมครับ เราลองมาดูแบบนี้กันเล่นๆนะครับ หมอแบงค์ชวนคิดเล่นๆ ถ้าเกิดว่าแคลอรี่ของเราขาออกเนี่ยเท่ากับ สองพัน กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นคำแนะนำในการคงน้ำหนักตัวก็คือต้องกิน สองพัน แคลอรี่ ถูกต้องไหมครับ คุณจะสามารถคงน้ำหนักตัวได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ทฤษฎีนี้มาเป็นกรอบครอบแล้วครับ คุณจะลดน้ำหนักยังไงครับ คุณก็อ๋อหมอแบงค์ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็กินให้น้อยกว่าที่ใช้สิ กิน หนึ่งพันห้าร้อย ดูซิอ่าสมมุตินะ เราลองกิน หนึ่งพันห้าร้อย ดู ในขณะที่ร่างกายเราใช้ สองพัน แคลอรี่ ปรากฏว่าคุณก็จะ negative calorie ได้วันละ ห้าร้อย แคลอรี่ จริงไหมครับ ที่คุณเคยเรียนมา เมื่อคุณ negative calorie ได้ครบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เมื่อไหร่เนี่ย คุณจะลดน้ำหนักลงได้ หนึ่ง กิโล เคยได้ยินประเด็นนี้ไหมนะครับ เพราะนั้นเราลองมาคิดกันดูเล่นๆนะว่าสมการนี้เป็นความจริงไหม ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้คุณเข้าเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ตามเนี้ยที่หมอแบงค์แปะไว้ให้ ลองไปคำนวณพลังงานขาออกคุณก่อนครับ ลองดูนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอก็จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับรูปร่างมาตรฐานก็จะใช้พลังงานประมาณ สองพัน แคลอรี่ต่อวัน อ่ะ เอาแบบให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะ แต่ถ้าใครอยากรู้พลังงานขาออกให้ไปลองเข้าเว็บไซต์แล้วลองไปคำนวณดูครับ เขาก็จะมีค่าประมาณการนะ ลองดู สมมุติพลังงานขาออกเท่ากับ สองพัน แล้วคุณกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ไปเรื่อยๆต่อเนื่อง แล้วเชื่อว่าสูตร ลด เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยจะลดได้หนึ่งกิโลเป็นความจริงเกิดอะไรขึ้นครับสมมุติคุณกิน หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ วันนี้คุณลบไปละห้าร้อยแคล ถ้าคุณกินแบบนี้ไปปีหนึ่งเท่าไหร่ครับอ่ะเราลองคิดเล่นๆกันดูเลยนะ เราเอา ห้าร้อยแคลอรี่ที่เราลบไปได้นะห้าร้อยนี่นะครับคูณกับสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ ก็คือปีหนึ่งที่เรา ลดแคลอรี่ลงห้าร้อยแคลต่อวันหารด้วย เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลอรี่เพื่อที่จะรู้ว่าน้ำหนักคุณเนี่ยลดไปได้กี่กิโลนะถ้าคุณทำแบบนี้ปีหนึ่งผลปรากฏว่าตัวเลขออกมา ยี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเลยครับ หมายความว่าอะไรครับถ้าคุณน้ำหนักตัวเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบแล้วคุณกิน หนึ่งพันห้าร้อย ในขณะที่คุณใช้พลังงานไป สองพัน น้ำหนักตัวคุณจะลดลงไปยี่สิบสามกิโลจากเจ็ดสิบอะ เหลือสี่สิบเจ็ดกิโล เป็นไปได้ไหมครับหมอถามคำถามหนึ่ง คุณเคยเห็นใครกิน กินน้อยแล้วลดได้ยี่สิบสามกิโลในหนึ่งปีบ้างครับ อ่า คำถามถัดมาครับสมมุติว่าลดได้จริง เหลือสี่สิบเจ็ดกิโลเลยเนี่ย ปีที่สองถ้าคุณกิน หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมครับ คุณจะลดไปอีกยี่สิบสามกิโลไหมครับ เหลือน้ำหนัก ยี่สิบสามกิโล ไม่ได้จริงไหมแค่มวลกระดูกเราก็เกินแล้วครับเกินยี่สิบกิโลแล้วจริงไหมมวลกล้ามเนื้อเราก็เกินแล้วน้ำเราก็เกินแล้ว เพราะฉะนั้นครับสูตรนี้ไม่สามารถใช้ได้จริงครับ เพราะว่าอะไรหมอแบงค์อ่านะครับในคลิปนี้หมอแบงค์จะบอกความลับให้ครับ ร่างกายเราครับเมื่อคุณคำนวณพลังงานขาออกมาเนี่ย ได้มาตัวเลขหนึ่งนะเวลาคุณลดแคลอรี่ไปครับ ร่างกายเขาจะรู้สึกว่า คุณกำลังขาดอาหารอยู่ คุณกำลังแบบว่าเอ้ยได้รับพลังงานไม่เพียงพอต่อการใช้ ถ้าไม่ปรับตัวครับ ร่างกายตายแน่เลยเขาคิดแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ร่างกายทำกับเราครับตอบโต้เรานะครับสู้เรากลับนะครับคุณลดแคลอรี่มาร่างกายเขาก็ลดพลังงานขาออกคุณเช่นเดียวกันครับ การเผาผลาญคุณจะลดลงครับ เออนะครับเคยได้ยินไหมว่า กินน้อยการเผาผลาญคุณก็จะลดครับนี่แหละเป็นสาเหตุเนาะคุณไม่สามารถลดแคลอรี่ไปได้ทั้งชีวิตครับเมื่อคุณลดไปถึงจุดหนึ่ง คุณจะเจอน้ำหนักตันครับ แล้วพอเมื่อเจอน้ำหนักตัน คุณก็จะไม่กิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับคุณก็จะไปกิน หนึ่งพันสองร้อย บ้างแหละก็จะลดได้อีกนิดนึงครับ ค่าพลังงานขาออกร่างกายเราก็จะปรับตัวตามครับ ให้ลดลงตามเพราะว่าเหมือนขาดสารอาหารคุณก็จะไปลดแคลอรี่ครับเหลือแปดร้อยได้ไหมแบบนี้ครับจนคุณไม่ไหวครับ คุณก็ตะบะแตกขึ้นมาโยโย่ขึ้นมาร่างกายจะสั่งให้คุณหิวโหยแบบนี้ครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบางคนเนี่ยใช้สูตรลดแคลอรี่ครับเลยทำให้โยโย่เด้งหนักกว่าเดิมครับตอนแรกเจ็ดสิบเนาะลดไปสักพักเหลือหกสิบเหลือห้าสิบห้าแต่พอ ตะบะแตก ขึ้นไปแปดสิบเลยครับเนี่ยแหละคือต้นเหตุ แล้วเราจะแก้ไขตรงนี้กันยังไงล่ะอ่านะครับวันนี้หมอแบงค์ให้เทคนิคง่ายๆไปนะครับก็คือ ให้คุณนะ อย่าไปโฟกัสการกินพลังงานที่น้อยครับอย่าไปกินน้อยนั่นเองคนส่วนใหญ่นะจะลดแคลอรี่ครับ เขาจะต้องรู้สึกว่าต้องกินจานอาหารให้เล็กลงให้น้อยลงตัดข้าวออกตัดนู่นตัดนี่คุณจะกินไม่พึงพอใจถูกต้องไหม แต่ครับ วิธีที่หมอแบงค์จะแนะนำคุณให้คุณ กินเยอะขึ้นครับ แต่กินเยอะในอาหารหมวดที่แคลอรี่ต่ำครับ อันนี้เป็นเทคนิคการลดแคลอรี่แบบมีชั้นเชิงนะครับแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนหมอแบงค์นะหลายๆคนเนี่ยทำสูตรนี้ครับ คุณจะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยจะรีวิวมาว่าเนี่ยกินอิ่มเนาะกินสามมื้อเลยแล้วน้ำหนักลดลงได้ แตกต่างจากที่อื่นเลยจริงไหมครับให้กินน้อยแล้วน้ำหนักลดลงแต่สูตรเราครับสูตรธรรมชาติเนี่ย ให้กินเยอะในอาหารหมวดที่แคลอรี่ต่ำคุณก็จะลดน้ำหนักได้สำเร็จและยั่งยืนระยะยาวครับคำถามถัดมาอาหารหมวดแคลอรี่ต่ำมันมีอะไรบ้างหมอแบงค์นะเราจะไปกินให้เยอะเลยนะครับหมอแบงค์จัดสรรให้คุณเรียบร้อยแล้วครับ ในสูตรของพวกเรานะสูตรธรรมชาติจะเรียกว่าอาหารต้นทางครับหรือว่าอาหารหมวดสีเขียวครับหมอไม่มีจำกัดปริมาณนะครับให้คุณกินได้จนคุณพอใจครับ คุณจะไม่มีวันอ้วนจากอาหารต้นทางไม่มีวันอ้วนจากอาหารหมวดสีเขียวครับเพราะว่า คุณจะอิ่มก่อนอ้วนเสมอครับ กระเพาะคุณไม่สามารถรับอาหารต้นทางให้แคลอรี่เกินได้ครับนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติจัดสรรมาให้กับร่างกายของคุณทุกคนครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ครับให้คุณใส่อาหารต้นทางเข้าไปก่อนในกระเพาะนะครับหลังจากนั้นคุณอยากจะไปกินอะไรก็แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ชอบนะครับบางคนชอบกิน สเต็กก็ไปกินต่อครับหลังจากการกินอาหารต้นทางบางคนชอบกินเบเกอรี่ชอบกินไอติมนะครับก็ไปกินได้เลยครับคุณจะสังเกตได้ว่าหมอแบงค์ไม่มีการห้ามเลยจริงไหมครับหมอแบงค์จะให้ใส่ของที่มีประโยชน์เข้าไปในกระเพาะก่อนเท่านั้นเองครับแล้วกระเพาะคุณก็จะรับของที่ไม่มีประโยชน์ได้น้อยลงแบบอัตโนมัติครับคุณจะเอาความรู้เรื่องแคลอรี่วางทิ้งไว้เลยครับ ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นเห็นไหม หลายๆคนที่คุณเห็นน่ะ เวลาจะกินอะไรสักอย่างเนาะโอ้โหอันนี้สามร้อยแคลอันนี้ห้าร้อยแคลอันนี้เจ็ดร้อยแคลนะครับพอไปออกกำลังกายครับก็ต้องดูนาฬิกาวัดแคลแล้วโอ้โหเราออกไปสามร้อยแคลออกไปห้าร้อยแคล ปวดหัวไหมครับ การลดน้ำหนักของคุณจะเครียดเลยจริงไหมครับแต่ของหมอแบงค์นะครับให้คุณวางเรื่องแคลอรี่ทิ้งไว้ครับ กินของที่มีประโยชน์ก่อนกินอาหารต้นทางก่อน คุณจะได้ผลดีมากกว่าคนที่คำนวณแคลอรี่ทั้งชีวิตอีกครับ โอเคไหม หากใครนะครับยังไม่รู้ว่าอาหารสีเขียวหรืออาหารต้นทางมีอะไรบ้างนะครับ ที่นี่นะครับเป็นที่แรกที่จัดสรรหมวดสีเขียวให้กับคุณนะครับ ก็ให้คุณพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์นะครับว่า ขออาหารต้นทางด้วยค่ะนี่ขออาหารต้นทางด้วยครับ เดี๋ยวหมอจะให้ทีมงานนะครับ ส่งตรงไปยัง inbox ของคุณเลยครับ คุณจะได้ไปดูครับว่า list อาหารที่มีประโยชน์กับสุขภาพคุณเนี่ยมีอะไรบ้างใส่เขาเข้าไปก่อนครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไป ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ Food doctor